อะไรก่อน
Pada leglia
นิยาย
นะ
ว้าว ฉันมีเมียหลายในจักรวาล
ไม่อยากจะคิดสงสาร
นั่งเครื่องบินส่วนตัวของฉัน
ไม่อยากจะคิดสงสาร
แก ยากมากอ่ะต้องถูกวรรณยุกต์ด้วยไม่งั้นโน้ตจะเพี้ยนเลยอะ
ต้นร้องได้ยัง เพลงเพลงเดียวอะ
พอได้แล้วครับ
เหรอ
ครูอย่ายิ้มแบบนั้น เจอของแข็งด้วยคราวนี้
ไม่งั้นจะเป็นต้นเหรอฮะ
ให้ตอบพี่เต๋า
ต่อหลิน
ใครก็ได้ต่อต่อไปเลย
ต่อคชา
ไม่มีปัญหา
เนี่ยห้าคนเนี้ยใครก่อนก็ได้
วันที่เวียนเปลี่ยนวันที่เลยผ่านรักของมัน
ส่ง
เคียงคู่ชิดใกล้ทุกเวลา ยอมทิ้งความฝันยอมทิ้งทุกอย่างให้กันและกัน เพียงข้างเพียงได้ร่วมทางโอ้รักนิรันดร์ ก่อนเคยคิดว่ารักต้องอยู่ ด้วยกันตลอดเติบโต จึงได้รู้ความจริง หากเคียงชิดใกล้ แต่เธอต้องทิ้งทุกอย่างเพื่อฉันประโยชน์ที่ใด หากรักทำร้ายตัวเอง หากเดินแนบกายมีพลังต้องล้มลงเจ็บ ด้วยกันห่างเพียงนิดเดียวให้รักเป็นสายลมผ่านระหว่างเรา แบ่งที่ว่างตรงกลางไว้คอยเพื่อให้เราได้ตามหาฝัน วันเวลาที่เราห่างไกล ความเข้าใจที่ทำให้เราใกล้กัน กลับกลายเปลี่ยนเป็นพลังโว้โว้ หาดวงตะวัน
เสียงหลบ
ครับ รักมันแสนหวานรัก ห่างเพียงนิดเดียวให้รักเป็นสายลมผ่านระหว่างเรา แบ่งที่ว่างตรงกลางไว้คอย ให้เราได้ถึงดังฝัน ร่วม กัน
ถ้ารถมาก็สบายดิ
รถมาก็ไม่สบายครับ <laughs> รถมาก็ยังตึงอยู่ครับ
แล้วโจทย์เพลงนี้เป็นยังไงล่ะเขาต้องการวัดอะไรจากเราล่ะ
เสียงไม่แกว่ง
อ่าแล้วอะไรอีก
ไม่เพี้ยน แล้วก็ร้องให้เพราะ
อืม
ซึ่ง <laughs> ยากมาก
ลอง ลอง B flat ไหม
ได้ครับพี่
ใช่ไหมเมื่อกี้ B ฮะ
ครับ
วันที่เวียนเปลี่ยนวันที่เลยผ่าน วันที่เวียนเปลี่ยนวันที่เลยผ่าน
ลอง
วันที่ two three วันที่เวียนเปลี่ยนวันที่เลยผ่านรักของมัน เราไม่เคยห่างเคียงคู่ชิดใกล้ทุกเวลา ยอมทิ้งความฝันยอมทุกๆอย่างให้กันและกัน เพียงได้เคียงข้างเพียงได้ร่วมทางโอ้ รักนิรันดร์ ก่อนเคยคิดว่ารักต้องอยู่ด้วยกันตลอดเติบโต จึงได้รู้ความจริง หากเคียงชิดใกล้ แต่เธอต้องทิ้งทุกอย่างเพื่อฉันประโยชน์ที่ใด หากรักทำร้ายตัวเอง หากเดินแนบกายมีพังต้องล้มลงเจ็บ ด้วยกันห่างเพียงนิดเดียวให้รักเป็นสายลมผ่านระหว่างเรา แบ่งที่ว่างตรงกลางไว้คอยเพื่อให้เราได้ตามหาฝัน วันเวลา ห่างไกล
อ่ะเรื่อย
ความเข้าใจจะทำให้เราใกล้กัน กลับกลายเปลี่ยนเป็นพลังโว้โว้ ห่างเคียงชิดใกล้
ๆท่องโน้ตดิ ตอนที่อิมอิมอิมพอไว้สูงสูงอะ
ยังไม่คุ้นแล้ว
จับโน้ตได้ไหม
เดี๋ยวไปมาแล้วว้าวว้าว
แล้วถ้ามันมีร้องเสียงเสียงหลบอะ
อ๋อ
top note อะ
อินตรงอินพอไว้
ลองดูดิ เสียงไหน จำไม่ได้ หาไม่ถูกอ๋อยังไม่ได้แกะ
ไม่ยังไม่ได้แกะ
คือคีย์นี้ก็ยังเป็นเสียงเต๋าอยู่แบบมันก็ ก็ยังดีนะ เพราะว่าเวลาขึ้นเวทีมันจะมีพลังอีกใช่ไหม
ครับแต่ตรงนี้
เหรอ
แล้วแต่ครับแล้ว
อ่ะลองลองอีกคีย์ก็ได้อ่ะ
ลองหาดูครับ
อ่ะลอง A ก็ได้ลอง A อีกทีหนึ่งไปตอนท่อนสูงเลยก็ได้ครับ ไปเข้าฮุกเลยก็ได้
หมายความว่าลบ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 อีกครับ
เข้าเข้า B ก่อน อ่าลบลบหนึ่ง
อันนี้เมื่อกี้มัน B flat นะ
อืม อ่ะลองดูเต๋าลองอีกทีหนึ่ง
ครับ
ท่อนท่อนแรกไม่ต้องเช็คแล้ว มันยังไงมันก็โอเค ก่อนเคยเลยครับก่อนเคยอ่ะ
คิดว่ารัก
ได้
ด้วยกันตลอดเติบิโต
เต บโต
จึงได้รู้ความจริง
จึงได้รู้
หากเคียงชิดใกล้ แต่เธอต้องทิ้งทุกอย่าง เพื่อฉันประโยชน์ที่ใด หากรักทำร้ายตัวเองหากเดินหน้ากายมีพลังต้องล้มลงเจ็บ ด้วยกันห่างเพียงนิดเดียวให้รักเป็นสายลมผ่านระหว่างเรา แบ่งที่ว่างตรงกลางไว้คอยเพื่อให้เราได้ตามหาฝัน
วันเวลา
วันเวลาที่เราห่างไกล
ห่างไกล
เราเข้าใจจะทำให้เราใกล้กัน
อาจจะทำ
กลับกลายเปลี่ยนเป็นพลังโว้โว้
ต่อเลย
บินไปตามทาง หาดวงตะวัน โอ้ ไม่มีฉุดรั้งไม่มีดึงดัน โอ้ รักที่แสนหวานรักยังไม่เปลี่ยน โอ้ อะไรสักอย่าง
จริงๆพวกเสียงหลบเต๋าได้อยู่แล้วไง มันก็เลยจะเช็ค top note ที่เสียงจริงอ่ะ อันไหนมันกว่ากันล่ะ คีย์ก่อนนี่มันกว่าใช่ไหม
ครับแต่กลัวไม่เพราะครับ
กลัวไม่เพราะ
มัน มันไม่มีไวเบรต
อืมกลัวมันจะ
มันบังคับให้สั่นไม่ได้ครับมันป้งป้งป้งครับ คุณตาว่าไงครับ
แต่มันก็ท้าทายดี
ครับ
เอา แต่มันต้องมีดีไซน์ข้างหลังอีกไงใช่ไหม
ครับ
อ่าเป็น เนี้ยคีย์นี้แหละ
เอ นะครับ
อืม แต่ก็ทำให้เลิศเลยนะ
ครับครู
คีย์เนี้ย เดี๋ยวจริงๆเราจะแกล้งเล่นเล่น B flat
เล่น บี ไม่รู้ตัว
อ่า
เอาแล้ว
รับรองว่าร้องได้นะโธ่
ครับ
รุ่นนี้แล้วฮะ
ครับผม ขอบคุณครับ
เป็นไงน้องจอย